สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ก็ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับทางช่อง YouTube Channel นะครับ ทิดจันปันเลขเด็ดนะครับ แล้วก็ทางเพจ Facebook ทิดจันปันสุขปันโชคนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คำเตือนกันก่อนแล้วกันนะฝากคำเตือน จงใช้ดุลพินิจ วิจารณญาณในการรับชม ก่อนตัดสินใจนำข้อมูลไปใช้ เป็นเพียงการแนะแนวทางในการเลือกซื้อนะครับ ในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับแบ่งปันด้วยใจนะครับอันนี้วงเล็บให้เลย นะครับ ใครติดตามก็ ให้ไลค์แชร์นะครับคนที่ไลค์คนที่แชร์ขอให้รวยๆทุกคนนะครับ วันนี้มาว่ากันต่อในเรื่องของสูตร นะครับ เด่นบนนะ วันนี้จะเอาเด่นบนมา ให้ FC สมาชิกทุกท่านได้รับชมกัน เด่นบน ซึ่งแต่ละสูตรก็เดินยาวๆนะครับ เรามาดูสูตร นี้ก่อน สูตรแรกนะครับสูตรแรก สูตรนี้นะครับ งวดนี้เป็นงวดที่29นะครับ สูตรเด่นบนนะ สูตรที่2งวดนี้เดินดีเป็นงวดที่22สูตรนี้เดินงวดที่24ถ้าเข้านะ อันนี้คือสูตรนี้คืองวดที่23ถ้าเข้าสูตรนี้เดินยาวหน่อยนะครับงวดที่30นะครับเนี่ย จะคัดสรรเฉพาะสูตรที่ ตัวเลขที่ น่าสนใจมาให้นะครับ แล้วก็เดินต่อเนื่องยาวๆสูตรนี้ยาวที่สุดนะ แต่ว่ามันตัวเลข4ตัวนะครับ ตัวเลข4ตัวน่าสนใจเลยเห็นว่าสถิติเดินยาวนะก็เลยปกติแอดจะเอาแค่ เลขเด่น3ตัวนะ แต่ทีนี้สถิติตัวนี้มันดี4ตัว35งวดแล้วถือว่าโอเคนะครับ35งวดนี้นะครับ ส่วนสูตร อีก2สูตรก็ แค่เดินงวดนี้เป็นงวดที่16นะครับอันนี้เป็นงวดที่19นะครับ เรามาดูกัน เริ่มต้นตั้งแต่ สูตร มาดูสูตรแรกนะครับสูตรแรก สูตรแรกวิธีการทำก็คือใช้หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นบวกหลักหน่วย นะครับหน่วยบน3ครั้งนะครับ บวกหลัก10ล่าง1ครั้งบวกหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้ง แล้วก็บวกหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2นะครับ บวก4คงที่นะ ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็รันแต้ม4 5 6อย่างนี้งวดนี้ได้4 5 6นะ ผลบวก4คงที่ได้เท่าไหร่ก็รันแต้มไปนะครับ4 5 6เอาตัวเลข3ตัวนะครับ งวดนี้รอลุ้นกัน นะครับงวดที่29จะมาหรือไม่นะใน3ตัวนี้นะครับสูตรที่2นะครับใช้หลักแสน3ครั้ง นะครับ บวกหลัก10ล่าง1ครั้งบวกหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งบวกหลัก10เลขหน้าครั้งที่1 2ครั้งบวกหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1ครั้งที่2นะครับเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้ง บวกหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้ง บวก4คงที่เหมือนกันนะสูตรนี้นะ ผลลัพธ์เท่าไหร่ อย่างสูตรงวดนี้บวกได้9นะครับ เพิ่มไป2ก็เป็น11เป็น1นะครับ เพิ่มไป2นะครับบวก2บวก2ก็9 10 11หมายความว่า ถ้าเป็นเลขคี่นี่ก็จะข้ามจะรันเลขคี่ไปเลยนะครับ ถ้าเป็นเลขคู่ก็0 2 4อย่างเงี้ยนะถ้าเป็น9ก็9 1 3ถ้าเป็นตกเป็นเลข1ก็1 3 5อะไรประมาณนี้นะครับ ดูกันง่ายๆนะครับ ส่วนสูตรที่3ใช้หลักหน่วยบนนะครับบวกหลัก10ล่างบวกหลักหน่วยล่างบวกหลัก10เลขหน้าครั้งที่1นะ บวกหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2บวกหลัก10เลข หน้าครั้งที่2บวกหลัก10เลขท้ายครั้งที่2บวก1คงที่นะครับ ผลลัพธ์ก็ บวก3นะครับ บวก5นะครับบวก3บวก5นะ5บวก3เป็น8 8บวก5เป็น13อย่างนี้นะครับ ก็ได้เลข3ตัวเช่นกันเด่นบน เป็นงวดที่24ก็รอลุ้นกันนะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรต่อมานะครับสูตรต่อมา ก็ใช้หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลัก10บนนะครับ บวกหลัก10เลขหน้าครั้งที่1บวกหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2 2ครั้งบวกหลัก10เลขหน้าครั้งที่2 1ครั้ง แล้วก็สุดท้ายก็คือใช้ หลักหน่วยบวกกับหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2 4ครั้งนะครับบวก1คงที่เช่นกันนะ ตัวนี้ เป็นงวดที่23ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวก3บวก3นะครับ2บวก3เป็น5 5บวก3เป็น8นะครับ ก็ได้258นะสูตรนี้ สูตรเด่นงวดที่23รอลุ้นกัน258นะครับ มาดูสูตรต่อมานะครับงวดนี้เป็นงวดที่30แล้ว มาลุ้นกันว่าจะมาหรือไม่นะครับใช้หลักแสน2ครั้งบวกหลัก10บน1ครั้งบวกหลักหน่วยบน1ครั้งบวกหลัก10เลข2ตัวล่างนะครับ4ครั้งบวกหลักหน่วยล่าง1ครั้ง บวกหลัก10เลขหน้าครั้งที่1 1ครั้ง บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้งบวกหลัก ร้อยเลขท้ายครั้งที่1บวกหลัก10เลขท้ายครั้งที่1แล้วก็บวกหลัก ร้อยเลขท้ายครั้งที่2 2ครั้งบวกหลัก10เลขท้ายครั้งที่2 3ครั้งนะครับบวก2คงที่นะ ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็บวก2บวก4นะครับ7บวก2เป็น9 9บวก4ก็เป็น13ประมาณนี้นะครับ ก็ได้เลข3ตัวเด่นบนนะครับ สูตรต่อมาใช้ หลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลัก10บนนะครับ บวกหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1แค่นั้นเองนะ อันนี้สูตรบวกน้อยๆแต่ว่าเดินยาวๆนะครับบวก1คงที่นะครับ งวดนี้เป็นงวดที่35จะมาไหมเราลุ้นกัน ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ก็ได้ บวก2บวก5บวก1นะครับก็1บวก2เป็น3 3บวก5เป็น8 8บวก1เป็น9ได้1389นะครับสูตรนี้นะ เรามาดูสูตรอีก2สูตรท้ายนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่16นะครับ ใช้หลักแสนบวกหลัก10นะครับ หลัก10บน บวกหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1นะครับ4ครั้งบวกหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1นะครับ1ครั้งบวก2คงที่ ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็ บวก1บวก2 5บวก1เป็น6 6บวก2เป็น8นะครับได้5 6 8นะงวดนี้ สูตรนี้นะ เรามาดูสูตรสุดท้ายนะครับกี่สูตรแล้วนี่1 2 3 4 5 6 7เอา วันนี้จะ นำเสนอแค่8สูตรก่อนแล้วกันนะ เอาเยอะสูตรเดี๋ยวตัดตัวเลขทิ้งเสียดายถ้ามา ถ้า เอาเฉพาะเด่นๆมาตัดแล้วกันพอ8สูตรก็ถือว่าเยอะแล้วนะ สูตรที่8นะครับ งวดนี้เป็นงวดที่19นะ หลักแสนบวกหลักหมื่น บวกหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย อย่างละ1ครั้งบนนะครับบวกหลักหน่วยล่าง บวกหลัก 10เลขหน้าครั้งที่1 4ครั้งบวกหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งบวกหลักร้อยบวกหลักหน่วย เลขท้ายครั้งที่2 1ครั้ง อันนี้ไม่มีบวกคงที่นะสูตรสุดท้ายเนี่ย ผลลัพธ์เท่าไหร่ได้บวก1บวก6นะครับ5บวก1เป็น6 6บวก6เป็น12อันนี้อย่างนี้นะครับ ทีนี้ เราก็มาจับดูว่าตัวเลขทั้งหมดเนี่ย8สูตรนี่ตัวเลข ตัวไหนมันจะชนเยอะที่สุดนะครับมาหาตัวเด่นไว้จับคู่โต๊ดนะครับ สังเกตได้ว่าทั้ง8สูตรนี้นะครับ8สูตรนี้ นะ ไล่ดู ศูนย์ไม่มีสักตัวนะครับศูนย์ไม่มีสักตัวฉะนั้น เราถือว่าเป็นเลขดับได้เลย นะครับแอดก็จะไม่เอามาร่วมนะครับ ถือว่าเป็นเลขดับได้เลยนะครับ เพราะว่าไม่มี ทีนี้ เรามาดูเลข1มีกี่สูตร1เลข1มี2สูตรแค่นั้นเอง มี2สูตร เลข2ก็มี1 2เลข2ก็มี2สูตร มี2สูตรไม่ใช่ว่าจะมาไม่ได้นะมาได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีเลยเนี่ยแอดก็ถือขออนุญาตตัดนะครับ แต่เราก็มาดูว่า ตัวเลขอันไหนชนน้อยที่สุดแล้วก็ ค่อยๆตัดไปเรื่อยๆนะครับอันไหนเยอะที่สุดแล้วก็เป็นนำมาเป็นเลขเด่นนะครับแล้วก็เป็นเลขวิ่งได้นะครับ ส่วน3เรามาดู3มี1สูตร2สูตร3สูตร4สูตรนะ3มี4สูตรนะครับ4มีกี่สูตร4มีสูตรเดียวนะครับ4มีสูตรเดียว5มีกี่สูตร1 2 3 4 5มี5สูตร1 2 3 4 5 6มีกี่สูตร1 2 3นะครับ6มี3สูตร7มีกี่สูตร1 7มีแค่สูตรเดียว นะครับเพราะฉะนั้น4กับ7นี่น่าจะตัดได้ นะครับ ดู8 8มี1มี2มี3มี4นะครับ8มี4สูตรชน4สูตร9มี1 2 3 9มี3สูตร เพราะฉะนั้นไอตัวที่เด่นที่สุดก็คือเลข5นะครับ 5 เลข 5 เป็นเลขวิ่งได้เลยนะก็เด่นที่สุดชนที่5สูตรนะครับ รองลงมาคือเลข 3 เลข 8 นะ เพราะฉะนั้นเราก็จับคู่โต๊ดไว้ 5 3 x 5 8 x นะครับ 53 x 58 x เราก็มาไล่ดู นะครับสมมุติว่าถ้า53เนี่ยมันจะ53อะไรบ้าง วิธีการตัด เราก็ขออนุญาตตัดเลข4ไปนะครับ เลข0ไป เลข7ไปอันนี้ทำตามสูตรแอดนะเพราะว่าชนน้อยที่สุดนะครับ อย่างถ้า4มันมีชน2สูตรนี่เราก็จะไม่ตัดนะครับแต่ว่า อันนี้มัน0นี่ถือว่าไม่มีชนเลยก็ตัดได้เลยนะครับ4ชน1สูตรไม่มีแค่1สูตรก็ตัดนะครับ แต่ถ้ามันชน2สูตรเมื่อไหร่ เราก็ต้องเอานำมาร่วมได้นะครับ อันนี้เป็นวิธีการนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะมาหรือไม่ก็ อยู่ที่ กองฉลากเท่านั้นเองนะครับว่าเราจะตัดถูกหรือไม่นะครับ เราได้คู่โต๊ด2คู่นะครับ53อีกตัวหนึ่งคืออะไร58อีกตัวหนึ่งคืออะไร แล้วก็ไว้แค่นี้นะครับ ทีนี้ถ้าเรามาไล่ดูสูตรเนี่ย ถ้าเป็น53 53 53 53 53 53 53โอ้โห มาครบทุกสูตร53เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่า531 532 533 535 536 538 539เนี่ย มีโอกาสมาได้หมด นะครับ ทีนี้ถ้าเป็น58นะครับ58 58อันนี้ไม่มี5กับ8นะ58เพราะฉะนั้น2สูตรเนี้ย มันชนที่9กับ3นะ9กับ3ถ้า58มานี่ก็จะเหลือแค่ 5 8 9 5 8 3นะ ถ้าเป็น58นะ แค่นี้นะครับ แต่ถ้า53คู่โต๊ดคู่นี้มาเนี่ย มาได้หมดนะครับมาได้หมด อันนี้คือไล่ตามสูตรนี้นะ มาได้หมด เพราะฉะนั้น เรา จับชุดไว้ ขออนุญาตจับชุดไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยนำไปเทียบชนนะ อันนี้ เอา5 5 8 9 5 8 3ไว้ก่อนแล้วกัน นะครับส่วนฝั่งนี้เป็น5 3 1 5 3 2 5 3 3เพิ่นหามเอาไว้หมดเลยนะ5 3 5นะครับเพราะว่า4กับ4 0 7แล้วตัดทิ้งไปเลยนะครับ5 3 6นะครับ5 3 8 5 3 8มีแล้วนะครับ5 3 9เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเหลือแค่นี้นะครับที่เป็นชุดโต๊ด1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ4 8ชุดโต๊ด8ชุด ส่วนจะวางหลักตรงไหนเราค่อยว่าอีกทีนึง อันนี้ เอาให้จบนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ถึงแม้คลิปจะยาวไปสักนิดนึงแต่ว่า ก็ต้อง เอาให้จบในคลิปนี้ก่อนนะครับเพื่อความ ว่าแอดยัง ให้ดูสูตร ที่เรา3ตัวตรงก่อนนะครับ ที่ไปที่มาก่อนนะ อันนี้หลักร้อยนะครับหลักร้อยที่เข้างวดที่แล้วสูตรระยะสั้น ก็ไม่สั้นนะครับ15 16งวดนี่แหละนะครับ งวดนี้หลักร้อย036นะ งวด คลิปที่แล้วก็ให้ลงให้ดูหลักร้อยเนี่ยเดินดีอยู่470แล้วก็เข้า0แต่แอดไปเน้นที่เลข7นะ งวดก่อน ที่ไหนได้มาเลข0นะครับ เรามาว่าตามสูตรที่เข้า ส่วนหลัก10สูตรที่เดินระยะสั้นก็คือ สูตรนี้นะครับ สูตรนี้ ก็เดิน ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับสูตรนี้ งวดก่อนนู้นได้459มา9งวดที่แล้วได้459ก็ยังมา5นะครับอยู่ในเนี้ย แอดก็ไปเน้นที่เลข อื่นนนไม่สนใจเห็นว่าสูตรระยะสั้นนะ งวดนี้ลองสนใจมันบ้างนะ ยังได้เลือกเลขตัวเดิมนะครับ459ดูซิจะมา อีกหรือไม่นะจะ4หรือ5หรือ9แต่นี้ มันตรงกับเลขเด่นของเราเป็นเลข5เนี่ย น่าสนใจนี่ ส่วนหลักหน่วยนะ หลักหน่วย ก็เดินพอๆกันละสูตรระยะสั้นพอๆกัน8 9 5 8 9 1เห็นว่ามัน ไม่ได้เอามา ร่วมเท่าไหร่นะครับ งวดนี้ก็เลย เห็นสูตรระยะสั้นเดินดีเริ่มเดินดี นะครับก็ลองมาดูสักหน่อยนะครับ6902นะครับ ก็เลยมาจับ3ตัวบนไว้เลย นะ จับ3ตัวบน นะครับ นี่110หน่วย110หน่วยจับไว้ดูคร่าวๆนะครับเพื่อจะมาตัดเลขเด่น นะ110หน่วย ก็จับชุดไว้เนี่ย10หน่วยก่อนนะครับ4 6 4 9 4 0 4 2 4 6 4 9 4 0 4 2 5 6 5 9 5 0 5 2 9 6 9 9 9 0 9 2นะ1 2 3 3 4 10 12ชุดเนี่ยตรงๆนะ บน12ชุด ตรงบนนะครับ2ตัวบน นะครับ ส่วน3ตัวบนเนี่ยจับไว้ก็ เยอะพอสมควร1 2 3 4 5 6 7 8 8 4 32 32 33 4 35 36ชุดตรงๆ3ตัวบนนะ ทีนี้ ไอ้ตัวนี้ที่วงไว้เนี่ย มาจากไหนเด่นที่สุดยังไง ก็ให้ดูตัวนี้แหละ ดูเลขเด่นของเรานี่แหละ เพราะว่าคัดสรรแล้วตัวไหนมัน มี ชน ที่สุดก็คือ อย่าง589เนี่ย หลักร้อย589หลักร้อย มัน036เนี่ยแสดงว่า ไม่มีทั้ง5ไม่มีทั้ง8ทั้ง9ก็ถือว่า ไม่เด่นนะตัดไปแล้ว นะ อย่าง583เงี้ย อันนี้เป็น3ใช่ไหมอันนี้เป็น5ส่วนเลขในเนี้ยไม่มีเลข8เห็นไหม110หน่วยของเราเนี่ย มันไม่มีเลข8ก็ตัดไปได้อีก1ชุด มันไม่มีเลข8ส่วนในสูตรของเราไม่มีเลข0นะ ในสูตรของเราเนี่ยไม่มีเลข0เห็นไหม ทั้งหมดเนี่ยก็ถือหลักร้อยเนี่ยกับหลักเนี้ย ก็ตัดไปได้เลยก็เหลือน้อยชุดละ เพราะฉะนั้น เราก็เหลือแค่นี้เรามา หาตัวชนที่3ตัวบนนะครับ3ตัวบนมีตัวใดบ้าง แถวที่0เนี่ยที่มี0นี่ตัดทิ้งได้เลยเพราะว่าเลขของเราไม่มี0เนี่ย นี่ อย่างนี้มี3ใช่ไหม3 4 6เนี่ย ของเราไม่มี4เนี่ย เพราะฉะนั้นไอ ชุดเนี้ย ตัดทิ้งนะครับ ชุดนี้ของเราไม่มี0ไม่มี4ก็ตัดทิ้งนะครับ ส่วนชุดนี้ นี่เห็นไหม3 5 6นี่ชน นี่3 5 6ชน3 5 9นี่ ชนนี่0นี่ตัดทิ้ง3 5 2นี่ชนเห็นไหม อันนี้ตัดทิ้ง3 5 0 3 9 6เนี่ย ไม่ชน เนี่ยตัดทิ้งไปหมดเลย ตัดทิ้งตัดทิ้งตัดทิ้งไปเลย พวกนี้ก็4นี่ตัดทิ้งได้เลย อันนี้ก็ไม่ชน นี่ไม่ชนหมดเลยเนี่ย อันนี้ไม่ชนนะครับเพราะฉะนั้นเลขเด่น3ชุดที่เหลือนะ นี่ ก็จะเหลือ อันนี้ไม่ชนอันนี้ไม่ชน อันนี้ไม่ชน ตัวที่เหลือก็เหลือ532 536 539นะ แต่ถ้าจับตรง ก็จะเป็น356 3 5 2 3 5 9มา นี่ เหลือ3ชุดนี้3 5 9 3 5 6 3 5 2 เหลือ3ชุดนี้นะครับ3ชุดนี้ สำหรับ3ตัวบนนะ3ตัวบนตรง อันนี้เหลือชุดเดียว มาจากไหน เดี๋ยวค่อยว่ากันในสูตรต่อไปนะครับ เพราะว่า แอดชอบส่วนตัว แต่บังเอิญมันอาจจะชอบส่วนตัวนะครับ แต่ว่า สูตรที่เหลือมันมี3ชุด3ชุดตรงๆนี้356 352 359นะครับ ทางนี้แล้ว แอดจะให้ดู แอดจะให้ดูลอตเตอรี่นะครับ30 ล้านนะวันนี้นะ มาหรือไม่มาไม่รู้นะครับ อันนี้ไม่รู้ เรามาเสี่ยงดวงกัน แอดไป พอดีช่วงเช้าสูตรคำนวณสูตรนี้ได้ ก็เลยไปเดินหาลอตเตอรี่บังเอิญเจอเลยนะ5 ใบ 30 ล้าน <laughs> ก็ขอให้มาขอให้ปังนะ352ตรงๆตามสูตรเลยนะ มาลุ้นกัน ว่าจะมาหรือไม่ ส่วน3ตัว ข้างหน้านี้จะเป็นเลขอะไรสมมุติว่าถ้าออก352จริงเนี่ย แล้วค่อยมาลุ้นกัน3ตัวหน้าว่าจะตรงกับรางวัลที่1หรือไม่นะ เอาไว้แค่นี้ นี่ อันนี้ก็2ใบนะ คนละอันกันนะอันนี้2ใบ352ทั้งหมด7ใบนะครับแต่ว่า เลขข้างหน้าจะไม่ตรงกัน2ใบนะครับ ก็ลุ้นกัน ส่วนเลขล่างแอดจัดมาแล้ว48นะ48นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเรามาลุ้นกันนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่า สมาชิกทุกท่าน จะมีโชคบ้างในงวดนี้นะครับขอให้ร่ำๆรวยๆกันทุกคน สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ